สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ วันนี้เราจะมาดูกล้อง 70mai รุ่นใหม่กันนะครับ ตัวนี้เป็น 70mai รุ่น A810 HDR ที่วางอยู่ตรงหน้าผมกล่องนี้นะครับ กล้องตัวใหม่นี้นะครับ กล้องหน้ามีความละเอียดแบบ 4K กล้องหลังเป็นความละเอียดแบบ Full HD นะครับ ตัวนี้แตกต่างจาก A800S ตรงที่ว่า มันมีระบบ HDR เข้ามาช่วยนะครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง และที่สำคัญนะครับ กล้องตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่ของ Sony IMX 678นอกจากคลิปนี้นะครับ เราจะมา unbox ตัว กล้อง 70mai A810 HDR ตัวนี้แล้วนะครับ เรายังมีอีก 2 ชิ้นนะครับ ก็คือตัวสาย Hardwire Kit แบบ 4G ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสาย Hardwire Kit แบบ 4G ก็คือสามารถใส่ซิมได้แล้วทำให้กล้องเนี้ย เราสามารถดูออนไลน์ไปที่กล้องได้นะครับ แม้ว่าเราไม่ได้อยู่กับตัวรถเราก็สามารถดูได้ก็ใช้สายตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น option นะครับ ซื้อเพิ่มแล้วก็ต้องเปิดซิมมาด้วยเพื่อที่จะ ให้สายทำงานแบบ 4G นะครับ ส่วนใครที่บอกว่าไม่ต้องการดูออนไลน์ แต่อยากใช้ระบบบันทึกจอดก็ สายแบบธรรมดานะครับ ก็จะเป็นสาย Hardwire Kit แบบธรรมดา ตัวนี้สายแบบ 4G ใส่ซิมนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้ทั้งสองอย่างเลย ตัวนี้กล้องก็มีอุปกรณ์มาตรฐานครบชุดนะครับ สตาร์ทรถกล้องทำงาน ดับเครื่องกล้องปิดสนิท นะครับ ตัวนี้ไม่เปลืองไฟ แต่สำหรับอยากใช้บันทึกจอด อยาก เก็บข้อมูล คนมาขูดขีดรถ คนมาเดินแถวๆรถ ก็ต้องนี่เลย สาย Hardwire Kit นะครับ มีให้เลือกแบบ 4G กับแบบธรรมดา เลือกได้ เมื่อใส่สายชุดนี้แล้ว กล้องจะทำงานตอนจอดรถทันที เดี๋ยวเรามา unbox กล้อง 70mai A810 HDR กันครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกล้อง 70mai A810 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น 70mai A810 HDR นะครับ เรียกชื่อถูกตามรุ่นนี้เลยนะครับ 70mai A810 HDR ก่อนอื่นเลย เราจะมาดูด้านหลังกันก่อน นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่า ตัวกล้องนะครับ ระบุแล้วนะครับว่าเป็น เซตนะครับ เป็นเซต ก็คือเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังอยู่ในกล่องเดียวกันนะครับ แบบนี้เลย แล้วที่เช็คง่ายๆก็คือดู วันเดือนปีที่ผลิต ดูปีที่ผลิตนะครับ เดือน 8 ปี 2023 นะครับ วันนี้วันที่ 23 นะครับ เดือน 8 แสดงว่ากล้องตัวนี้ของทางร้านเป็นกล้องผลิตใหม่เลย นะครับ ก็ ลูกค้าสามารถ เชื่อใจได้ว่าสินค้าเป็นสินค้าใหม่ที่อัปเดตอยู่ตลอดนะครับอ่ะเรามาเปิดกล่องดูกันว่าข้างในกล่องเนี่ย ทาง 70mai ให้อะไรมาบ้างสำหรับตัวกล้องเซ็ตคู่ตัวนี้ นะครับ ผมเปิดตัวกล่องออกมานะครับ เมื่อเปิดฝากล่องออกไปแล้วนะครับ ก็จะเห็น ตัวกล่องด้านใน นะครับ มี2ส่วนด้วยกัน ด้านบนกับด้านล่าง ตัวนี้เราหยิบออกมานะครับ ก็จะเป็น พวกชุดคู่มือ นะครับ แผ่นใสรอง นะครับ 70mai มีมาให้นะครับ แต่ตัว 70mai A810 เนี่ยให้มาชุดเดียวนะครับ กล้องหน้าแผ่นหนึ่งกล้องหลังแผ่นหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะเป็น พวกคู่มือกล้องหน้าคู่มือกล้องหลัง นะครับ ติดแผ่นรองนะครับ เราจะติดบ้างติดก็ได้ไม่ติดก็ได้ ตัวนี้ นะครับ ผมวางไว้นี้ แล้วเราก็จะเห็นตัวกล้องหน้ากับกล้องหลัง นะครับ กล้องหลังตัวนี้เป็นกล้องแบบ RC12 นะครับ ไม่เหมือนกับตัว A800 นะครับ ตัวนี้ RC12 เดี๋ยวเรามาดูกล้องหน้าบ้าง กล้องหน้าก็จะเป็นตัวนี้ หยิบขึ้นมานะครับ ก็มีแผ่นปิดหน้าจออยู่ก็ลอกออกเวลาเราติดตั้งแล้วนะครับ ตัวกล้องก็จะประกอบไปด้วยปุ่ม control ทั้งหมด 5 ปุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกว่าปุ่มที่ 5 อยู่ตรงไหนนะครับ ปุ่มที่ 1 ปุ่มที่ 2 ปุ่มที่ 3 ปุ่มที่ 4 นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ touch screen นะครับ กดที่ปุ่มนะครับ ปุ่มที่ 5 มันบอกอยู่แล้วว่าปุ่มที่ 5 อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็คือปุ่มที่ 5 อยู่นี่ เห็นไหมครับ ปุ่มที่ 5 เป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่อง นะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนนี่เป็นรูไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ นะครับ ตัวเลนส์ของกล้องสามารถปรับขึ้นลงได้ นะครับ องศาก้มเงยได้ซ้ายขวาไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวลักษณะของตัวเลนส์ด้านหน้า จะสูงกว่า ตัว A800S นะครับ นิดหนึ่งนะครับดังนั้นตัวแป้นที่เขาให้มาก็จะ ใหญ่กว่าเดิมนะครับแต่ยังเข้าสลักเดียวกันได้ ครับแต่ว่าเขาขยับแป้นขึ้นมาให้สูงขึ้นเพื่อกันหน้าเลนส์เนี่ยชนกับตัวกระจก นะครับอันนี้ตัวกล้องหน้านะครับด้านนี้นะครับด้านนี้ช่องเสียบสายนะครับ ก็จะมีเสียบสายกล้องหลัง นะครับเสียบสาย power ของกล้อง 70mai A810 เป็น USB Type C แล้วนะครับดังนั้นช่อง power จะสลับลงมาอยู่ด้านล่างช่องกล้องหลังจะไปอยู่ด้านบนนะครับ A800 power อยู่ข้างบนแล้วก็เป็นกล้องหลังแล้วก็เป็น memory ตัวนี้เป็นกล้องหลังอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็เป็น power แล้วก็เป็นช่องเสียบ memory เช่นเดิม นะครับ ตัวนี้โอเค 70mai A810 นี่เป็นตัวกล้องหน้านะครับกล้องหน้าให้ความละเอียดแบบ 4K มีระบบ HDR นะครับกล้องหลังให้ความละเอียด Full HD นะครับมีระบบ HDR เช่นเดียวกัน ก่อนติดตั้งอย่าลืมลอก ฟิล์มติดหน้าเลนส์ตัวนี้ออกนะครับ สองตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์อื่นๆกัน คู่มือกล้องหน้ากล้องหลังแล้วนะครับเรามาเปิด กล่องด้านนี้ ก็จะเห็นว่ามีอุปกรณ์มาให้อีกนะครับ ตัวนี้เป็นแป้นนะครับแป้นยึดกล้อง เวลาเราจะใช้เราก็ต้องมาประกอบ เสียบแบบนี้นี่ นะครับตัวความสูงของแป้นเนี่ยจะสูงกว่าตัวเดิมนะครับจะสูงกว่า A800 เพื่อให้ หน้าเลนส์ตัวเนี้ย มันไม่ชนกับกระจกนะครับสำหรับรถบางคันนะครับแต่ว่าผมทดสอบแล้ว แป้นเดิมของ A800 เอากล้องตัวนี้เสียบได้เลยเลนส์ก็ยังไม่ชน นะครับ อันนี้เวลาประกอบแล้วเป็นแบบนี้นะครับเราหน้าจอเราก็ลอกออกได้ เรามาเปิด ตัวข้างในดูมีอะไรมาให้อีกนะครับ ก็จะเป็นหัวชาร์จหัวชาร์จแบบนี้ นะครับมี2ช่อง กล้องจะใช้ ช่องที่เป็นสีส้มตัวนี้ นะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งสำหรับอุปกรณ์ทั่วไปถ้าจะใช้ แต่ผมแนะนำนะครับว่า ให้ใช้เฉพาะช่องสีส้มอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปเสียบอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งเพราะมันดึงไฟกัน นะครับตัวนี้ ของ 70mai นะครับ ผมเปิด กล่องออกมานะครับก็จะมี ชุดสาย ผมแกะออกมาก่อน สายกล้องหลังนะครับ สายกล้องหลังเป็นแบบนี้นะครับเป็นทรงเดิมนะครับสายกล้องหลังก็ยาวประมาณ6เมตรนะครับ นี่5เมตรครึ่งถึง6เมตร เป็นแจ็คเสียบแบบนี้นะครับแล้วก็ ไปด้านหลัง4พิน ตัวนี้ก็สามารถเดินได้ ถึงเอาผาดเลยนะครับ แล้วก็ ล่าสุดผมเดิน Toyota Commuter ก็สามารถเดินได้แต่ต้องเดินดีๆหน่อยสายมันจะ พอดีพอดีเลยนะครับตัวนี้แต่แนะนำว่าสุดแค่เอาผาดนะครับคอมพิวเตอร์จะตึงเกินไป ตัวนี้นะครับสายกล้องหลังหน้านี้ เปิดมา มาถึงสายกล้องหน้า คนที่บอกว่าติด A800 อยู่เดิมนะครับแล้วก็ จะมาใช้กล้องตัวใหม่โดยที่ไม่เปลี่ยนสายอันนั้นไม่ได้นะครับ สายตัวนี้เป็น USB Type C นะครับเป็นแบบนี้ USB Type C นะครับ สายกล้องหน้านี้ยาวประมาณ3เมตรครึ่ง นี่ นะครับก็ให้มาเช่นเดียวกัน อุปกรณ์ของแท้พวกนี้นะครับมีราคาค่อนข้างสูงนะครับถ้าเราใช้ hardwire kit สายพวกนี้จะไม่ได้ใช้แต่ลูกค้าต้องเก็บไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะว่า ตัวอะไหล่ทดแทนพวกนี้ราคาพอประมาณเลย สุดท้ายตัวนี้ นะครับตัวนี้ เรียกว่า พลาสติกเก็บสาย นะครับ ไว้สำหรับเก็บสายเข้าตามขอบของคอนโซลรถยนต์ การที่ใช้พลาสติกเก็บสายตัวนี้ จะทำให้คอนโซลรถยนต์ไม่เป็นรอยนะครับถ้าเราเอา เหล็กหรือ คัตเตอร์ไปงัดนะครับมันก็จะทำให้คอนโซลรถยนต์เป็นรอยได้ดังนั้น ให้เลี่ยงมาใช้ตัว พลาสติกเก็บสายตัวนี้ที่เขาแถมมาให้นะครับช่วงหลังๆนี้ กล้องติดรถยนต์ส่วนใหญ่มักจะแถมพลาสติกเก็บสายนี้มาให้ด้วยนะครับตัวอย่างเช่นยี่ห้อ 70 ไมล์เนี่ยแถมให้ทุกแทบจะทุกรุ่นนะครับแถมให้ตัวนี้ ก็เอาไว้ใช้ได้นะครับ หมดแล้วนะครับในกล่องไม่มีอะไรแล้ว นะดังนั้นอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยเบื้องต้น เพียงพอต่อการใช้งาน นะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์เสริมกันว่าถ้าเราจะใช้อุปกรณ์เสริมเพื่อใช้ในการบันทึกตอนจอดเนี่ย มีอุปกรณ์เสริมประเภทไหนบ้าง คลิปนี้นะครับจะมาดูสาย Hardwire Kit ทั้ง 2 ตัวที่เป็นออปชันของกล้อง 70mai A810 นะครับ ตัวนี้ เริ่มจากตัวเล็กนี่ก่อนนะครับตัวเล็กนี่เรียกว่าสาย Hardwire Kit แบบ UP03 นะครับด้านหลังจะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า UP03 นี่นะครับตรงนี้ ชื่อรุ่นมันนะครับ UP03 สาย Hardwire Kit ตัวนี้ทำหน้าที่ให้กล้องทำงานตอนที่เราจอดรถดับเครื่องนะครับตัวนี้เป็น Hardwire Kit นะครับ ดังนั้นตัวนี้ใช้งานได้นะครับลูกค้าอยากจะ บันทึกตอนจอดต้องสั่งตัวนี้เพิ่มด้วยนะครับ Hardwire Kit แบบ UP03 นะครับทีนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับตัวนี้เรียกว่า UP04 เดี๋ยวดูโค้ดมันก่อนนะครับตัวนี้ เห็นไหม UP04 นะครับตัวนี้เป็นสาย Hardwire Kit แบบ 4G ดังนั้นใครจะใช้สาย Hardwire Kit ตัวนี้ต้องมีซิมการ์ดมาด้วยนะครับต้องไปเปิดซิมการ์ดมาด้วยถึงจะใช้สาย Hardwire Kit ตัวนี้ได้ สายตัวนี้ทำงานแบบเดียวกันกับ UP03 นะครับแต่ว่าตัวนี้จะทำงานโดยการ ส่งภาพผ่านระบบ cellular ให้เราด้วยนะครับดังนั้นเราจอดรถไว้ที่ไหนก็ตามเราสามารถรีโมทเข้าไปดูกล้องของเราได้ทุกที่นะครับเพราะว่ามันใส่ซิมแล้วมันส่งภาพมาหาเราได้ เราสามารถ tracking ดูรถได้ด้วยนะครับตัวนี้ 70 ไมล์ตัวสาย 4G นะครับดังนั้นใครจะบอกว่า อยากจะดูออนไลน์ในอนาคตสั่งตัวนี้นะครับสั่งตัวนี้เลย ตอนที่เรายังไม่ใส่ซิม มันก็ทำหน้าที่เป็นสายบันทึกจอด แต่ถ้าเราใส่ซิมเมื่อไหร่เราจะดู ผ่าน ระบบ 4G ได้โดยที่เราไม่ต้องอยู่ติดกับรถอยู่ตรงไหนเราก็สามารถส่องกลับมาดูรถได้นะครับตอนที่รถจอดอยู่ นะครับหรือเราจะ tracking หาตำแหน่งรถได้เช่นเดียวกัน นะครับเดี๋ยวเรามา unbox ดูกันนะครับทั้ง2สายนี้ ว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัว UP03 ให้ดูก่อนว่า UP03 เนี่ย ข้างในเป็นรูปแบบแบบไหน มาเดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน เปิดกล่องออกมาเลยนะครับ UP03 เนี่ย หน้าตาเป็นยังไงดึงออกมานะครับ โอเคข้างในก็จะมี คู่มือมาให้คู่มือหนึ่ง คู่มืออันนี้มันยับไปหน่อยนะครับคู่มือ การต่อสายไฟแบบ Hardwire Kit นะครับช่างส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูอันนี้หรอก ชอบถามมากกว่านะครับเวลาติดตั้งไม่เปิดคู่มือดูถามก่อน นะครับคู่มือจะบอกเลยว่าอุปกรณ์ไหนต่อยังไงนะครับ เรามาดูตัวสาย Hardwire Kit กันตัว UP03 นะครับที่เขาให้มา เปิดออกมา เปิดออกมานี่สายระบุเลยว่าเป็นสายของกล้อง 70 ไมล์นะครับ ไม่ควรใช้สายสลับยี่ห้อกันนะครับ เพราะว่าการเดินสัญญาณไฟมันเดินคนละแบบ มาดูนะครับ หัวต้องเป็น USB Type C เห็นไหมครับ เป็น Type C สายก็จะมีสายมาให้ 3 เส้นนะครับ เป็นสายปลายเปลือยนะครับ ถ้าเกิดเราจะติดตั้งแล้วเราต้องไปเข้า fuse tap อีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นปลายเปลือย มันก็จะบอกเอาไว้ว่า สายสีไหน ทำหน้าที่อะไรนะครับ ต้องเดินไฟแบบไหน นะครับ เห็นไหม มันบอกมาชัดเจนนะครับ ที่บอกว่าไม่สามารถไปใช้สายร่วมกับยี่ห้ออื่นได้ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อ mark สีเหลืองกับสีแดง ไม่เหมือนกันนะครับ 70 ไมล์ใช้สีเหลืองเป็น ACC ใช้สีแดงเป็น VCC นะครับ แต่ถ้าเป็น DDPI สีเหลืองจะเป็น VCC สีแดงจะเป็น ACC นะครับ อันนี้ต้อง ไปดูนะครับ เวลาจะต่อตามคู่มือนะครับ อย่าใช้ ความเคยชินหรือ จะใช้สายเดิมคู่กับกล้องใหม่ อันนั้นไม่ได้นะครับ สายใครสายมันนี่นะครับ มีทั้งหมดแค่นี้ ความยาวสายพอกันนะครับ 3.5 นะครับ แล้วก็ปลายด้านนี้เป็นปลายเปลือยนะครับ ไม่แนะนำให้ไปพันขาฟิวส์แล้วนะครับ สมัยนี้มันมี ตัว fuse tap นะครับ เราก็ ย้ำ fuse tap ซะก่อนนะครับ ตัวสาย ground เราก็ติดกับตัวถังได้ แล้วค่อยต่อเข้ากับ fuse box ของรถนะครับ อันนี้เป็นสาย UP03 นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสาย UP04 กันบ้าง มานะครับ สายตัวนี้ นี่ เป็นสายแบบ 4G นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่างมันกัน เปิดกล่องกันก่อน เปิดกล่องมาแล้ว นะครับ เมื่อดูในกล่องด้านในนะครับ เปิดกล่องออกมาดึงออกมานะครับ ก็จะเป็น ชุดสายไฟมาให้ มีคู่มือนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ ปึ๊บ มีคู่มือแล้วก็ เข็มจิ้มซิมมาให้อันหนึ่งอัน นะครับเดี๋ยวแกะให้ดู เข็มจิ้มซิมแบบโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมเอาที่แกะแล้วมาให้ดู ตัวเข็มจิ้มนะครับ ตัวเข็มจิ้มจะหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้แหละนะครับ ใช้จิ้มเพื่อดึงถาดใส่ซิมออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้กัน นี่ตัวนี้ นะครับ แต่ของเขาอยู่ในซองนะ นี่ผมเอามาให้ดู ตัวสาย Hardwire Kit ตัวนี้นะครับ เป็นสายแบบ 4G ก็จะมี ตัวนี้เป็นสายที่จะเชื่อมไปที่ตัวกล้องของเรานะครับมี หัวอยู่2ด้านนะครับ นี่หัว ด้านตัว L กับหัวด้านตรงนะครับด้านตรงเราจะเสียบที่ตัวกล้องนะครับส่วน ด้านตัว L ตัวนี้เราจะใส่ที่ตลับใส่ซิม นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ตัว ด้านตรงกับด้านตัว L นะ โอเคทีนี้มาดูสายกันก่อนนะครับตัวสาย Hardwire Kit ตัว 4G ตัวนี้ก็จะเป็นตลับกลมๆเหมือนแป้งนะครับ เดี๋ยวเราเปิด ซองพลาสติกออกก่อน นี่เห็นไหมครับ เขียนว่า 70 ไมล์นะครับ ตัวนี้ก็เราก็มีปุ่มสำหรับ กดเปิดปิดอยู่ นะครับ ถ้ามองดีๆตรงนี้จะมี ถาดสำหรับใส่ซิมแล้วก็มีช่องเสียบ USB Type C อยู่ นะครับ เนี่ยวิธีที่จะเสียบสายเราก็จะเอา Type C เสียบตรงช่องนี้ นะครับ เห็นไหม เอาด้านตัว L เสียบนี่นะครับ ส่วนด้านเนี้ยไปเสียบที่ตัวกล้อง โอเค ทีนี้มาดูตลับตัวนี้กันต่อนะครับ ตัวนี้ ต้องวางอยู่บริเวณด้านหน้าคอนโซลรถนะครับ แล้วก็ เราสามารถ ดึงถาดซิมออกมาได้โดยการใช้เข็มจิ้ม เดี๋ยวผมใช้เข็มจิ้ม เข็มจิ้มให้ถาดซิมมันเด้งออกมาถาดซิมจะเด้งออกมาแบบนี้ นะครับพอดึงออกมาแล้ว ดึงออกมาแล้วนะครับถาดซิมหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้ซิมใส่อยู่ด้านล่างนะครับนี่ ใส่ซิมด้านล่างตามรูปแบบตามมุมตัดของมันนะใส่เสร็จแล้วจับให้ดี เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็กดให้แน่น นะครับนี่ ถ้าใส่ซิมเข้าไปเรียบร้อยแล้วมันจะเรียบแบบนี้เลยตัวนี้เราก็ตั้งไว้ตรงบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับแล้วก็ สายตัวนี้ก็จะเป็นสายเปลือยเช่นเดียวกัน เห็นไหม สีเหลือง สีเหลืองสีแดงสีดำนะครับตัวนี้เข้าหางปลามาให้แล้วสำหรับเป็นกราว ส่วนสีเหลืองสีแดงก็ mark เอาไว้ว่าเส้นไหนทำหน้าที่อะไรนะครับก็ต่อเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มี ฟิวส์เป็นฟิวส์กระบอกมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานตอนจอดรถนะครับกล้องก็จะสามารถเราก็จะสามารถดูกล้องได้ด้วยถ้าใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น Hardwire Kit แบบ 4G หรือเราเรียกว่า UP04 นะครับตัวธรรมดาเรียก UP03 นะครับตัวธรรมดาเสียบแล้วใช้งานได้เลย ตัวนี้ เสียบแล้วใช้งานได้เลยเช่นเดียวกัน แล้วก็ถ้าเรามีซิม มาใส่ เราก็สามารถใส่ซิมเพิ่มเข้าไปได้ แล้วก็สามารถใช้โมดูลของมันเนี่ย ดึงสัญญาณภาพหรือ tracking เข้าหากล้องได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวใหม่ นะครับ เป็น hardwire kit แบบ 4G สิ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับการ unbox กล้อง 70mai A810 HDR ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นกล้องหน้าแบบ 4K นะครับ กล้องหลัง Full HD นะครับ ที่มันรองรับระบบอนาคตก็คือเราสามารถดูออนไลน์ได้นะครับ แค่เพียงมี option นะครับ สาย hardwire kit แบบ 4G ใส่เข้าไปนะครับ เมื่อเราใส่ซิมแล้ว เราจะสามารถรีโมทไปดูกล้องตอนที่รถจอดได้นะครับ ว่าใครมาทำอะไรกับรถเราหรือเปล่า แล้วก็ ฟังก์ชันต่างๆ จะใช้งานได้แบบ full up คือแบบ 100% เลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานแบบปกติก็ได้ หรือจะใช้งานแบบบันทึกจอดและดูภาพผ่าน 4G ก็ซื้อ option เพิ่มได้นะครับ เป็นกล้องรุ่นใหม่ของ 70mai ณตอนนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ตัวกล้องตัวนี้ก็ทักทายทางร้านกลับมาได้นะครับ ทางด้านท้ายคลิปก็จะมีที่อยู่ติดต่อหรือรายละเอียดของตัวกล้องก็ยังอยู่ใต้รายละเอียดของคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะมา ทำวิธีการ ตั้งค่าต่างๆของกล้องกัน ว่า มันมีเมนูอะไรบ้าง ตั้งค่ายังไง มาดูกัน